เราก็ได้มันไปกับวง The Sun กันไปแล้ว เดี๋ยวเราได้ไปทักทายเขากันหน่อยดีกว่าฮะ
ตอนนี้นะคะบิ๊กก็นั่งอยู่ท่ามกลาง วงที่อยู่ในตำนานมิตรอีกวงนะคะคือวง The Sun ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เห็นบนเวทีเรียบร้อยแล้วโอ้โชว์เด็ดขาดมากพี่แต่ละคนสุดยอดพี่เรื่องสมัยดีโบราณโปรเจกต์
นั่นแหละหนูฟังตั้งแต่ซื้อเทปสีฟ้าพี่หนู
สัก20 ปีทางนั้นนะ
ใช่ค่ะหนูฟังตั้งแต่เด็กๆเลยฮะ
ครับ
สมาชิกก็เปลี่ยนแปลงไปก่อนหน้านี้ก็ก่อนที่เป็นโอราโปรเจกต์เสร็จปุ๊บก็มาเป็นหินเหล็กไฟ
ไฟก่อนใช่
เหล็กไฟแล้วก็เปลี่ยนสมาชิกมีใครบ้างมีพี่โตใช่ไหม
พี่โตพี่ลงพี่ลงเล่นเบสพี่โตเล่นกีตาร์ ผมกับพี่โป่งก็เป็นหินเหล็กไฟก่อน
หินเหล็กไฟก็เปลี่ยนมือกลองไง
ใช่
เป็นมือกลองสองคนแล้วก็แยกมาเป็น The Sun
The Sun แล้วก็มีพวกพี่ๆเพิ่มเติมมาที่แนะนำพี่สมาชิกคนอื่นเลย
เขาเรียกคนนี้ตั้งแต่ The Sun อยู่แล้วพี่ปองปิงปองก็ เล่นไฮร็อกมาก่อนนะก็เขาให้อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจก็เลยมาเล่นนะครับ แล้วก็พี่เปิร์ด
พี่เปิร์ดนี่ก็รู้จักมานานแล้วรุ่น
เล่นให้
สมัย
มิติ
มิติ
ใช่
ในพี่ป้อมด้วย
สุดท้ายก็พี่คนนี้ก็
เป็นคนทำเพลงพวกโฆษณาพวกอะไรเล่นตามเป็นนักเพลงอาชีพ
แล้วช่วงนี้หายไปนานไม่ได้ออกอัลบั้มใหม่นานแล้วพี่
ใช่ค่ะ
ก็ทัวร์ก็เล่นคอนเสิร์ตอยู่ทั่วประเทศตอนนี้นะครับ
แล้วจะออกใหม่ไหมพี่
ก็ พยายามจะทำอยู่พยายามทำอยู่ออกอาจจะเป็นแค่ EP สัก 4-5 เพลงอะไรเงี้ย
เมื่อไหร่พี่เมื่อไหร่
เมื่อไหร่หนูรออยู่นะคะ
ก็ประมาณปลายปีพยายามให้ทันปลายปีนี้นะฮะแต่ตอนนี้น่าทำมากเพลงบรรยากาศวงการเพลงเราคึกคัก ดาวน์โหลดฟรีกันบ้างดาวน์โหลด ไม่ถูกต้องลิขสิทธิ์กันบ้าง
มันคึกคักหรือมันอะไรกันแน่
ก็คึกคักสำหรับคนดาวน์โหลด
แต่จริงๆสำหรับคนทำเพลงก็ต้องทำกันแหละเรายังไงเราก็ยังอยู่อ่ะหมายถึงว่าเราถ้าเรายังเล่นดนตรีเราก็ทำกันนะ
แต่ก็มีคนก็คอยอยู่ดีค่ะแฟนพันธุ์แท้ก็ยังคอยอยู่ค่ะ
แล้วพี่คิดว่ายังไงแนวโน้มของวิธีการที่นักดนตรีจะอยู่ได้กับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีหรือการขายเพลงตอนนี้เราจะปรับตัวยังไงให้เข้ากับ
ก็น่าจะเป็นโชว์อย่างเดียวผมว่าวงที่โชว์สนุกผมว่ามันจะเกิดแฟนเพลงที่ติดตามกลุ่มก้อนของมันแล้วมันก็ไอเรื่องขายเพลงก็คงยากลำบากแล้วนะ
อาจจะแจกฟรีแล้ว
ไม่ประเทศถ้าเทียบจากต่างประเทศเองมันก็ ยอดดาวน์โหลดอะไรเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงกับขนาดว่าอยู่ได้มันไม่เหมือนสมัยขายแผ่นไอซีดีใช่ไหมแต่ทุกคนก็ไปคอนเสิร์ตเหมือนกันก็คล้ายๆกันแต่ว่ายอดดาวน์โหลดเขาก็ดีกว่าเรา
ใช่เพราะคนเขา ดาวน์โหลดถูกกฎหมายกัน
เราก็หวังว่า วันหนึ่งบ้านเราก็จะพัฒนาไปได้
แต่ว่ามันก็ต้องพยายามทำทุกอย่างให้คนซื้อได้
ใช่
แต่ผมกลับมองเป็นแง่ดีนะ จริงๆแล้วเรื่องโหลดเพลงหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราสังเกตได้ว่าเราเข้าไปในร้านซีดีเราแทบไม่ได้ฟังทั้งอัลบั้มเหมือนกับเราต้องเสียเงินไปเลย แล้วบางอัลบั้มอาจจะมีความรู้สึกเดียวกับผมคือซื้อมาแล้วเอ๊ะมันไม่คุ้มว่ะ
บางทีชอบเพลงเดียว
ใช่ใช่
แล้วก็เหมือนกับตัวคนทำเพลงเองบางทีเราไม่ได้ว่าเขานะบางทีอาจจะโดนกดดันบริษัทว่าเฮ้ยคุณต้องออกอัลบั้มแล้วมันก็เหมือนกับเราก็ฟังออกนะ
มีเวลาจำกัด
เพลงนี้มันเป็นเพลงเป็นของให้มันเต็มกว่า
ใช่
ถ้าเรามองในแง่ดีก็คือแบบว่าทุกคนได้หันมามองว่าแต่ละเพลงต้องดีที่สุดจริงๆใช่ไหมมันก็ดีทั้งคู่ดีทั้งคนทำคน
แฟร์ทั้งสองฝ่าย
คนเล่นดนตรีก็ว่าเฮ้ยเราก็สบายอย่างสบายไม่ได้นะต้องพยายามประณีตให้มันออกมาดีจริงๆ
คือมันไปขึ้นอยู่กับผู้ซื้อแล้วผู้บริโภคเขาจะเลือกแล้วเพราะต่อไปเขามีสิทธิ์ ฟังเพลงนี้ชอบดาวน์โหลดไปเพลงนี้ไม่ชอบไม่เป็นไรชอบวงอื่นก็ทำก็อย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนกำหนด กระบวนการวงการเพลงก็ต้องตามมันหลีกเลี่ยงไม่ได้
ก็ถือว่าเราคิดในแง่ดีนะประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นเราอย่าไปมองในแง่ร้ายอย่างเดียวมันเสียใจเฮ้ยเราโหลดฟรีผมไม่ทำโวยวายไปก็เท่านั้นไม่มีอะไรดีขึ้นนะ
แล้วต่อไปถ้าเกิดแผ่นเลิกผลิตสมมตินะต่อไปก็ทรัพยากรธรรมชาติก็ไม่ต้องผลิต ไม่ต้องไปทำแผ่นไม่ต้องเปิดโรงงานไม่ต้องไป เพลงออกจากห้องอัดก็ปุ๊บยิงไปเลยขึ้นไป store เลย ดาวน์โหลดกันง่ายดีง่ายดี
แต่น่าสนใจว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเหมือนกันผมก็รอดูอยู่
แล้ววิธีการทำเพลงของหนูขอถามนะคะเพราะว่าก็เป็นวงที่เป็นวงมานานมากแล้ววิธีการทำเพลงของพวกพี่นี่เวลาเข้าห้องอัดแล้วเวลาแต่งเพลงกันนี่คือแบบเนื้อมาก่อน เพลงมาก่อนหรือว่ายังไงคะก็มาแจมกันแล้วทำเพลง
มีทั้งหมดเลยที่พูดมาแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบดนตรีมาก่อนแต่มีทั้งหมดที่พูดมานะฮะ บางทีได้ไอเดียว่าน่าจะทำเพลงพี่โป่งอาจจะบอกว่าอยากจะได้เพลง เนื้อหาแบบนี้ก็ผมก็ลองคิดดูบางทีถ้าคิดไม่ตรงกันก็เดี๋ยวโละไปก็เดี๋ยวกลับมาใหม่ก็ผมอาจจะมีดนตรีไปเป็นทั้งเพลงเลยพี่โป่งอาจจะแต่งเมโลดี้เข้ากับดนตรีหรือผมอาจจะมีเมโลดี้เข้าไปให้แล้วแล้วก็แต่งเนื้อเพลงเข้ามาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ดนตรีร็อกเนี่ยควรจะดนตรีมาก่อนควรจะทำมาก่อนเพราะว่ามันจะอิสระ แล้วเนื้อมันตามไปได้แต่ถ้าเนื้อนำเนี่ย
ยากนะ
มันจะ
ที่แต่งตามยากใช่ไหม
ผมมันจะมาอยู่แถวบ้านเนี่ยมันจะไปไหน
แล้วภาษาไทยด้วยดิภาษาไทยยากนะยากนะ
พูดถึงวิธีการแต่งเนื้อก่อนเนื้อเพลงของ The Sun หรือว่าหินเหล็กไฟหรือว่าดีออนไลน์โปรเจกต์สมัยก่อนก็แล้วแต่พี่โป่งนี่จะมีเขาเลยมีเอกลักษณ์ในการเขียนเพลง
ใช่
เพลงนี้จะต้องแบบโดนใจกันมีทั้งให้กำลังใจทั้งเพลงมีวิธีการไงพี่
ก็เอาเรื่องจริงมาเขียนความรู้สึกเรายังไงแล้วก็เกิดคนฟังเขารู้สึกตรงกับเราก็มันก็สื่อกันง่ายแล้วเพลงส่วนใหญ่พยายามคิดให้เป็นเรื่องจริงทั้งหมดก็คือเหมือนสัจธรรม แล้วมันจะปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ผมเห็นในเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ต รู้สึกแฟนคลับของพี่จะมีทำเว็บไซต์ให้พี่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
มันมีอะไรบ้างพี่ตอนนี้เว็บไซต์สามารถติดต่อฟังเพลงพี่ได้ติดตามว่าพี่ไปที่ไหน
เว็บอะไร
ได้ทั้งหมด stonemetalfire.com ก็หินเหล็กไฟ .com อ่ะ
หินเหล็กไฟจะเป็นภาษาอังกฤษอะไร
ตอนนี้ที่เขา เป็นที่เชิดหน้าชูตาผลงานของกลุ่มเขาก็คือเขาทำเป็น Rock Station เป็นสถานีวิทยุออนไลน์
อ๋อเมื่อกี้นี้ที่
ใช่ฮะSMF Rock Station อันนี้ก็มีคนฟัง งเป็นแสนเขาก็ดีใจ
ฟังได้ที่ไหนพี่ในอินเทอร์เน็ตหรือในวิทยุ
ในออนไลน์ในอินเทอร์เน็ต
ออนไลน์
เข้าไปเขาไม่ใช่เปิดเฉพาะเพลงของ
เราอย่างเดียว
ไฟเขาจะเปิดเพลงร็อกทั่วโลก ทั้งอินดี้ใต้ดินเขาเปิดหมดเขามีเป็นช่วง
เดี๋ยวรอคอยมานานแล้วสถานีวิทยุ
ฟังให้ดีแล้วเราไปลองไปหาฟังดูนะครับแล้วมี Facebook อะไรไหมพี่
ป๊อปเว้น The Sun The Sun นี่ติดกัน แต่ว่าพี่โป่งเขามี
ๆก็นั่นแหละในอินเทอร์ไฟแหละโป่ง SMF อะไรพวกนี้
วันนี้ก็เดี๋ยวต่อไปแล้วก็ไปดูMegadeath กันนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะคะพี่ๆขอบคุณนะคะ
คนเรามีต้นทุนชีวิตที่ต่างกัน ต้นทุนที่ว่านี้เป็นต้นทุนทางใจ ใจที่มุ่งมั่นทำตามฝัน ใจที่คิดในสิ่งที่ต่าง ใจที่ยอมรับแต่ไม่เคยยอมแพ้ ใจที่เข้มแข็งพอที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ความสำเร็จในชีวิตไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อยู่ที่ใจจะเลือก เพราะชีวิตเป็นของเรา Life has no limit.